สถาบันมาเป็นคู่ขัดแย้งและล่าสุดสำหรับกรณีของผม คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง แจ้งความผมในข้อหา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยบอกว่า นายณพลบัวพัฒน์เนี่ย ได้อาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันกษัตริย์ตามหลักฐานที่ปรากฏทั่วไปในโซเชียลเน็ตเวิร์ก โอ้แสดงว่ามึงดูกูเยอะปารีณาต้องได้สัญลักษณ์แฟนตัวยงแล้วแหละ ผมจะรอ ผมจะรอวันที่หมายเรียกมาถึงผมแล้วผมจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าหมายเรียกผมไปที่สภ.โพธารามเมื่อไหร่เราจะไปม็อบกันที่โพธารามวันนั้น พี่น้องครับ เอาตอนออกไปขอให้พี่น้องระวังตัวด้วยเพราะตอนนี้นอกเครื่องแบบ ฮัลโหล นอกเครื่องแบบได้แทรกซึมอยู่กับพวกเราจำนวนมาก เขาได้เปลี่ยนจากการใส่เสื้อสีเหลืองมาใส่สีดำและใส่หลากสี เขาได้เริ่มไว้ผมยาวกันแล้ว แต่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปยังไง จุดสังเกตจะง่ายอยู่ สังเกตได้มันจะดูโง่ๆหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาซื้อร้านเดียวกันทุกคนเลย ใส่แบบเนี้ย นะครับ นะครับเขาซื้อร้านเดียวกันหมดเลยนะครับจะดูโง่ๆหน่อยผู้ชายตัวบึกบึนใส่หมวกแบบเดียวกันซื้อร้านเดียวกันยืนกันเป็นกลุ่มกลุ่มละสามสี่คนโอ้เปลี่ยนเสื้อแล้วยังดูโง่ ย้ำนะฮะ ย้ำข้อเรียกร้องของเรา ข้อที่หนึ่งประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นตัวปัญหาของประเทศนี้จะต้องออกไป ข้อที่สองเอารัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากสสรของประชาชนและข้อที่สามความฝันอันสูงสุดคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนและภายใต้รัฐธรรมนูญ